สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันเพื่อที่จะมาตอบคำถามอีกแล้วค่ะ ทุกคน วันนี้จะมาตอบคำถามที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ก็สองสามคำถามได้นะคะ วันนี้จะมาตอบให้เลยค่ะ แบบจุใจไปเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะทุกคนก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมนะคะฟ้าใหม่ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ของฟ้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook เพจด้วยนะคะสะใภ้ออสเตรียนะคะ ทุกคนทั้งสองอันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของฟ้าใหม่นะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ มีอะไรคำถามอะไรสามารถที่จะถามกันเข้ามาได้ค่ะทุกคนมายินดีที่จะตอบให้กับทุกคำถามเลยนะคะคำถามแรกเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเอ่อฟ้าใหม่จะตอบเลยพูดเลยนะคะ ก็คือว่าเป็นคำถามที่แบบว่าถามเข้ามาว่า ถ้าจะแต่งงานเนี่ยแต่งที่ไทยกับแต่งที่ออสเตรียเนี่ยนะคะ แต่งที่ไหนดีที่สุดกว่ากันนะคะ อันนี้คือขอตอบในความคิดโดยส่วนตัวของฟ้าใหม่เลยก็แล้วกันเนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าถ้าสมมุติว่าแต่งงานแล้วถ้าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนล่ะอันนี้คือต้องมาคิดก่อน ต้องมาตกลงกันก่อนเนาะว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน แต่ถ้าแต่งงานแล้วสมมติว่าอยู่ที่ไทยก็แต่งที่ไทยก็ดีประหยัดใช่ไหมคะทุกคน แต่งเสร็จอยู่ที่ไทยแต่งที่ไทยเลยค่ะไม่ไม่ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาต้องบินมาแต่งที่นี่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือยังไงเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแล้วอะมันก็คือมันก็เป็นเรื่องของการอยู่ที่ประเทศไทยไปแล้วเนาะก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่า อย่างที่สองนะคะก็คือว่าถ้าแต่งงานแล้วจะมาอยู่ที่ประเทศออสเตรียล่ะ ถ้าสมมุติว่าสองคนตกลงกันว่าเออแต่งงานเสร็จแล้วเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรียนะอะไรเงี้ย ก็แต่งที่ออสเตรียดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเข้ามาที่ออสเตรียเนี่ยสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราจะมาแต่งงานใช่ไหมคะเราก็จะต้องมาทำวีซ่าแล้วก็แต่งเสร็จบินกลับไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราแต่งเสร็จอยู่ที่นี่ เราก็คือมาเลยด้วยวีซ่าดีเลยนะคะก็คือมันจะมีวีซ่าที่แบบว่าเชิญมาแต่งงานอะไรเงี้ยเขาคือวีซ่าดีเนี่ยนะคะเหมือนที่ฟ้าใหม่เคยทำมาเนาะตอนที่ฟ้าใหม่แต่งงานฟ้าใหม่แต่งที่นี่ แล้วสามีเนี่ยก็เชิญเป็นวีซ่าดีนะคะ มาให้เชิญฟ้าใหม่เป็นวีซ่าดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือวีซ่าว่าทำว่าจะมาเออเชิญมาแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็มาแล้วก็ อันนี้ก็แต่งงานที่นี่แล้วเวลาเรามาเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสารก็คืออันนั้นอะที่ที่ตอนที่เรามาก็คือตอนวีซ่านี่แหละ แบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราก็เอาเอกสารทุกอย่างนั้นมา แล้วทีนี้เราก็มายื่นแล้วก็ไปนัดแล้วก็เราก็ไปแต่งที่นี่เลยพอแต่งเสร็จเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เราก็จะต้องไปเดินเรื่องในการที่จะทำวีซ่า บัตรแดงขาวแดงใช่ไหมคะอันนั้นอะเรามีเอกสารทุกอย่างอยู่แล้วทะเบียนสมรสเราก็มีใช่ไหมคะและทะเบียนสมรสที่เรามีเนี่ยเป็นทะเบียนสมรสแบบต้นฉบับที่ออกจากของเขาเองอะประเทศของเขาเองสำนักงานของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะอำเภอของเขาเองเนาะเราก็เอาไปยื่นแล้วทีนี้มันก็จะไม่มีแบบว่ายังไงความสงสัยอะไรใดๆทั้งสิ้นไงก็คือเราไปยื่นก็คือเราก็ยื่นไปเลยแล้วมันก็จะไม่มีการขอนั่นขอนี้เพิ่มเพราะว่าเราทำมาหมดแล้วไงตอนตอนแต่งงานอะก็คือแค่นั้นแหละค่ะและที่เพิ่มก็คือว่าการผลการสอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเพิ่มแล้วนี่ก็คือจะง่ายกว่า จะง่ายกว่าการที่เราแต่งที่โน่นแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยในความนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของฟ้าใหม่นะฟ้าใหม่ มองแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมองอะไรแตกต่างกว่า แล้วก็มีเอ่อเอ่อคือยังไงอ่ะมีความคิดเห็นนะคะ ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะนะคะคำถามที่สองเลยนะคะ ก็ถามกันเข้ามาว่า คำถามที่สองเลยว่า วีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยสามารถที่จะอยู่เที่ยวที่นี่ได้กี่วันนะคะ ทุกคน อันนี้จะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนกับวีซ่าท่องเที่ยวคืออันเดียวกันนะคะ คืออันเดียวกัน เวลาเราเขาบอกมีคนบอกว่าอาจะทำวีซ่ามาให้นะวีซ่าเยี่ยมเยียนมาให้นะ ก็คือเขาก็ทำวีซ่าท่องเที่ยวมาให้เรานั่นแหละค่ะ ซึ่งมีอายุในการที่จะอยู่ที่นี่ได้สามเดือนค่ะ ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แต่ที่เขาบอกว่าเยี่ยมเยียนนี่คือแล้วแต่เนาะแต่ละคนอะ เวลาชายที่นี่เชิญไปอย่างเงี้ยเขาจะเชิญมาให้เรามาอยู่ที่นี่กับเขากี่เดือนล่ะใช่ไหมคะก็คือกี่วันอาจจะเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์หนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แต่ด้วยอายุจริง ๆ แล้วอายุของวีซ่าจริงๆแล้วก็คือสามเดือนค่ะสามเดือนนะคะ มันก็คือวีซ่าท่องเที่ยว และวีซ่าท่องเที่ยวนี้ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ อันนี้ก็คืออันเดียวกัน แล้วเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทุกประเทศในยุโรปเลยที่มันอยู่ในเชงเก้นนะคะ ถึงแม้ว่าอืมอย่างสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปแต่ว่ามันก็ไปได้ เพราะว่ามันเป็นเชงเก้นนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแถมให้อีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่ พี่คนหนึ่งก็ได้ถามเข้ามาว่า เนี่ยเขาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วนะมินเนี่ยผู้ชายคนนี้คืออายุ แปดสิบ ปีเนาะเป็นโรคมะเร็งด้วยแล้วก็ได้เชิญเขามาแล้วเขาให้มาดูแลอะไรอย่างเงี้ย ก็คงอาจจะเป็นในลักษณะของแบบ เป็นแฟนกันนี่แหละมั้ง เท่าที่อ่านนะคะ เท่าที่อ่านที่ที่ตามคอมเมนต์ของคุณพี่นะคะ ก็คิดในความเข้าใจของฟ้าใหม่อ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเชิญมาให้ดูแลตัวเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาเป็นโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยในแบบฐานะของความเป็นแฟนอ่ะเป็นเพื่อนผู้หญิงอ่ะนะคะ ถ้าสมมติว่าฟ้าใหม่เข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าตามความเข้าใจที่ฟ้าใหม่อ่านแล้วก็ฟ้าใหม่คิดว่าก็คงจะเป็นแฟนกันเพราะพี่เขาก็ห่วงผู้ลุงคนนี้มากๆนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าลุงแกเนี่ยอายุแปดสิบแล้วเนาะปัญหาคือเขายังมีภรรยาอยู่ แล้วลุงเขาก็บอกว่าเขาเขายังไม่กล้าหย่ากับภรรยา เพราะว่าแบบพี่ผู้หญิงไทยเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่เก่งภาษาพูดภาษาเยอรมันไม่ได้อะไรเงี้ย ทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่นี่ฟังตั้งใจฟังเลยนะคะ เป็นความรู้ อันนี้คือไม่ใช่ค่ะ คือเขาโกหก ผู้ชายคนนี้โกหก มันหย่าไม่ได้ง่าย ๆ อย่างนั้นหรอก ถ้ายิ่งภรรยาของเขาว่านอนอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยติดเตียงอยู่นะมันหย่าไม่ได้ง่าย ๆ คือหนึ่งโอเค ลุงคนนี้เป็นคนมีเงินแน่นอน เขาอายุแปดสิบแสดงว่าเขาเกษียณแล้ว เขาจะต้องมีเงินเกษียณที่ดีนะคะ ก็เงินเกษียณของเขาอาจจะเยอะเนาะ คือฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนอ่ะพอเกษียณอายุแล้วเขาจะได้เงินเยอะไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันจะอยู่ที่อายุงานของเขาว่า เวลาเขาที่เขาทำงานมากี่เดือน เขาจ่ายเงินเนี่ย จ่ายภาษีเนี่ยเข้าไปตอนที่เขาเกษียณอะไรเงี้ยเขาทำงานมากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันระยะเวลานานแค่ไหนเขาถึงแล้วเวลาเขาจะเนี่ยจะได้ทุกคนจะไม่ได้ได้ไม่เท่ากัน แต่คิดว่าลุงคนนี้อายุแปดสิบแล้วอย่างเงี้ยคุณปู่คนนี้เนี่ยนะก็แสดงว่าเขาต้องเป็นคนต้องมีเงินอ่ะเขาต้องมีบ้านเป็นของตัวเองเขาจะต้องมีเงินเกษียณอายุพอในการที่จะเชิญใครสักคนหนึ่งมาได้อ่ะเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครใครใครก็เชิญใครให้มาก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนคุณจะต้องโชว์เงินของคุณว่าคุณมีเงินเพียงพอในการที่จะเชิญคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ที่บ้านของคุณโดยไม่ไม่ต้องทำงานอะไรเลยไม่ต้องค่าใช้จ่ายคุณเป็นคนออกหมดอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องเป็นถึงขั้นนี้เพราะว่าคนที่จะ เอ่อเขาจะเชิญมาให้เยี่ยมเยียนเนี่ยหรือว่ามาท่องเที่ยวเนี่ยคือคนพวกนี้คือไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปทำงานเนาะคือมาเที่ยวคือมาเที่ยวเฉยๆแล้วคนเชิญเนี่ยคือจะต้องรับรองทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เนี่ยท่องเที่ยวคนเนี้ยก็คนเชิญเนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อ ที่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าหย่าเพราะว่าคุณอะ ไม่รู้ภาษานี้ไม่ใช่เขาหย่าไม่ได้หรอกทุกคน การที่เขาจะหย่าอย่างเงี้ยทรัพย์สินเขาจะต้องทำยังไงเขาอาจจะมีทรัพย์สินร่วมกันมาลุงคนนี้แปดสิบแล้วภรรยาก็ยังมีอย่างเงี้ยเขาอยู่ด้วยกันมา เขาจะทำทรัพย์สินยังไงเขาจะแบ่งกันยังไงเขาจะต้องมีทรัพย์สินร่วมกันเนาะเขาจะแบ่งกันยังไงแล้วภรรยาของเขาอะรู้หรือเปล่าว่าเชิญคุณมาใช่ไหมคะเพราะบอกว่าถ้าภรรยาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าที่เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะไปเยี่ยมเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยเอออยากไปเยี่ยมนี่ฉันก็ไปเยี่ยมอะไรอย่างงี้ ไม่ได้เนาะแล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นเป็นช่วงของเนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ยใช่ไหมคะก็คือไปเยี่ยมก็ไม่ได้ทำไมเขาถึงชวนเชิญคุณมาแล้วมาบอกว่าอย่างนี้คือเขาหย่าไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะแล้วที่เนี่ยการที่จะหย่ากับสามีภรรยาจะหย่ากันเนี่ยไม่ใช่ว่าเออวันนี้ตกลงกันแล้วก็พรุ่งนี้ไปหย่าเลยไม่ได้ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาในการหย่าคุณจะต้องอยู่ห่างกันหนึ่งปีและถึงนั้นคุณจะต้องไปแบบดำเนินเรื่องได้อันนี้คือแค่แบบว่าขนาดสองคนตกลงกันไว้แล้วนะว่าจะหย่าด้วยกันอย่างเงี้ยหย่าด้วยดีอย่างเงี้ยแต่ถ้าในกรณีแบบเนี้ยแสดงว่าถ้ามี ภรรยาของเขารู้ลุงคนนี้ต้องผิดเต็มๆเพราะว่าลุงคนนี้มีแฟนไงมีเพื่อนผู้หญิงไง คือมีแฟนแล้วก็เชิญให้มาอยู่ที่บ้านของเขาด้วยอย่างเงี้ย อันนี้คือว่ามันจะต้องมีแบบว่าต้องมันเป็นเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆอ่ะมันจะต้องยาวนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เรื่องง่ายเขาจะหย่ากับภรรยาของเขาไม่ได้ คือหย่าไม่ได้นะว่าหย่าไม่ได้เลยเหรอไม่ใช่ก็หย่าได้แต่ว่ามันมันเยอะไงเรื่องมันเยอะอ่ะแบบ คือมันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยทรัพย์สินต้องแบ่งเผลอๆลุงอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ถ้าเมียเนี่ย สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าลุงเป็นคนผิดเต็มๆอย่างเงี้ย ลุงจะต้องแบ่งทรัพย์สินของเขาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเยอะอันนี้คือพูดคลิปนี้ไม่จบหรอกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพี่บอกว่า เนี่ย เออวีซ่าเนี่ยจะหมดเดือนพฤศจิสามสิบพฤศจิใช่ไหมเราก็จะต้องกลับไปเนาะคือจะต้องกลับไปเพราะท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวมันหมดแล้วอย่างเงี้ยวีซ่าเยี่ยมเยียนนะแล้วคือแบบ ลุงเนี่ยจะต้องไปรับคีโมเดือนธันวาอย่างเงี้ยอยากจะกลับมาทันมากเลยเพื่อที่จะกลับมาดูแลเขาอย่างเงี้ยได้ไหมอันนี้คือมันเป็นเรื่องของลุงเขาเลย ถ้าพี่กลับไปแล้วเขาจะต้องเป็นคนไปดำเนินเอ่อการนะคะ ว่าจะไปเชิญพี่มาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือจะได้หรือว่าไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราไม่สามารถที่จะบอกได้เลย ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน แต่ว่าปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะคะปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่ได้แน่นอน อันนี้พูดไว้เลยปุ๊บปั๊บอะไม่ได้แน่นอน ยังไงก็ต้องใช้เวลา เคยได้ได้ข่าวแบบบางเคสก็บอกว่าต้องต้องรออีกสามเดือนอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าในกรณีนี้ฟ้าใหม่ยังไม่ ไม่เคยไง คือโดยส่วนตัวประสบการณ์ยังไม่มี แต่ว่าเคยฟังจากประสบการณ์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ง่ายแน่นอน ทุกอย่างอ่ะ กฎหมายอ่ะมันมีเขียนบังคับเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะความยืดหยุ่นอ่ะมันก็อยู่แต่มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะว่ามันจะยืดหยุ่นมากได้แค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าพี่กลับไปสามสิบพฤศจิใช่ไหมพี่จะมาหนึ่งสองธันวาอะไรเงี้ยไม่ได้ ลุงคนนี้ก็จะต้องไปเดินเรื่อง การจะเดินเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปในออฟฟิศแล้วก็บอกว่าเออนี่ฉันจะเชิญอะไรอย่างงี้ไม่ได้ มันต้องใช้เวลานัด และยิ่งในสถานการณ์แบบนี้การนัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ มันไม่ได้ง่ายแบบว่าปุ๊บปั๊บได้เลยอย่างงี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอ ก็ต้องอดใจรอเนาะว่าแล้วก็คือมันจะเป็นอะไรยังไงก็คือรอ แต่ความหวังที่เรามีว่าเขาจะต้องหย่ากับภรรยาของเขาแล้วมาแต่งงานกับเราแน่นอน อันนี้ก็ เพลาๆลงนะคะ เพลาๆลง ตั้งสติให้ดีๆนะคะ ตั้งสติให้ดีๆ การที่เราจะคุยอะไรกับใครยังไง เราต้องคิดให้ดีๆ เราจะต้องเช็คให้ดีๆนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนที่อยู่ที่นี่ คือจะรวยทุกคน คนนี้อาจจะรวย ถ้ารวยแล้วมีครอบครัว มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายในการที่จะหย่ากับ ครอบครัวเก่าแล้วก็มาแต่งงานกับเรา มันไม่ได้เรื่องง่ายนะคะ อันนี้คือฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงในฐานะที่เราเป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จุใจไปเลยนะคะสามคำถามค่ะสามคำตอบนะคะ ของสามคำถามนะคะที่ตอบไปนะคะ ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ รักษาสุขภาพด้วย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ที่ประเทศไทยก็คือภาคเหนือภาคอีสานเนาะก็คือรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับแล้วก็ที่อื่นๆด้วยกันแล้วกันนะคะทุกคนที่ทุกคนนะคะที่เป็นเพื่อนกับฟ้าใหม่ใน Facebook แล้วก็ ใน YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ